สวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของประตูระบายน้ำนะฮะ ของอ่างเก็บน้ำลำตะโคงนะครับ ตอนนี้ก็ระบายน้ำอย่างหนักฮะ เพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันฮะอยู่นี่ โอ้กระแสน้ำแรงมาก ดูแล้วก็ น่ากลัว ปริมาณน้ำนี่โอ้เยอะขึ้นทุกวันครับ มันก็จะเป็นศาลาพักใจนะฮะ ใครเงาเงาก็มานั่งเล่นได้นะฮะ มันก็จะสยองสยองเลยฮะ เพราะว่ากระแสน้ำนี่โอ้ ก็ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> น่ากลัวน่ากลัว ปล่อยเกือบทุกวันฮะ เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ย มันก็เยอะอยู่นะ นี่ก็จะเป็นพี่น้องชาวบ้านนะฮะ ก็อาศัยอุปกรณ์ทำมาหากินมาหว่านแหดักปลา คือบอลุง ตอบได้คำเดียวบอ <laughs> โอ้ เงียบกริบ หลังจากประสบ อุทกภัยนะฮะวิกฤตนะ พี่น้องชาวบ้านก็อาศัยแบบนี้นะฮะ เวลาน้ำมาแล้วว่าการเปิดประตูระบายน้ำให้มันใหญ่ขึ้น ปลาก็มีโอกาสออกมาเยอะฮะ ก็จะมีพี่น้องชาวบ้านนะฮะออกมาหว่านแหหาปลา ปลาก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนนะ ประมาณเท่า ไม่ถึงฝ่ามือนะสองสามนิ้วฮะจำนวนเยอะๆก็แต่ละแหก็ได้ทีละ 2-3 ตัว แต่กลางคืนนี่น่าจะได้ปลา ดีกว่ากลางวันนะ เพราะว่าพี่น้องที่มาหว่านแหตอนกลางคืนนี่รู้สึกว่าจะได้ปลาเยอะกว่านะฮะ โอ้ปริมาณน้ำนี่ก็เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นประตูระบายน้ำนะครับ โอ้ น่ากลัวดิ อุ้ย แค่ผมเห็นแค่นี้ฮะยังรู้สึกหวาดเสียวนะฮะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตลงดีกว่านะครับ โอ้น่ากลัว เป็นอะไรที่ ไม่ถูกกับของสูงฮะ ดูนะฮะ โอ้ถ้าร่วงลงไปนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ เหมือนรีดน้ำมารีดน้ำแล้วก็ปล่อยฮะมันเลยทะลักแบบรุนแรงอะ โอ้ นี่ก็เป็นบริเวณอยู่หน้าเขื่อนนะฮะที่ทางประตูระบายน้ำฮะ โอ้ปริมาณน้ำก็เยอะมหาศาลเหมือนกันฮะ ขนาดเป็นแค่อ่างเก็บน้ำนะอยู่นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำระหว่างอำเภอแคนดงกับสตึกนะฮะ ระดับเครื่องจักรก็ซ่อมอยู่ฝั่งด้านโน้นอ่ะ นี่ผมมาเอาข้าวฮะไปแจกทีมงาน โอ้โหบูมยาวจริงฮะ อันนี้ก็เอาหินมาถมฮะ เราไปเอาน้ำมากินนะฮะ โอ้มาดูการทำงานของเจ้าบูมยาวนะ18 เมตรนะ 215C ฮะ SANY ก็ต้องเร่งมือกันหน่อยฮะ จะอยากจะเก็บงานให้เสร็จไวที่สุดนะฮะ มาร่วมด้วยช่วยกันคนละฝั่งนะฮะ คนที่ เดินทาง ผ่านทางนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะเพราะว่าเครื่องจักรทำงานฮะ เดี๋ยวจะโดนพวกเศษหินพวกอะไรเนี่ยฮะโดนร่วงหรือว่าหล่นใส่นะ คนขับผมงงอ่ะ คนขับผมงงอ่ะ บอกให้มือไปมือไปเนาะ <laughs> คนขับผมงงอ่ะถอยไม่ถูกเลย อันตรายฮะ ทำงานก็ต้องใช้ความระมัดระวังฮะเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา น่าจะเป็นลวดนี่ละมั้งแทง ที่พนักงานก็ได้รับบาดเจ็บไปนิดนึงฮะ ลวดเสียบมือ อยู่กับ สิ่งที่มันมีของแหลมนะแหลมคมก็ต้องระวังหน่อย
นี่ อนามัยเนี่ย ตรงไปเราเลี้ยวซ้ายเห็นเลยอยู่ขวามือ ใกล้เลยครับ ได้ได้บ่
รุนแรงแล้วป่ะ ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องเสี่ยง
มัน จะติดเนาะ
กลัวมันนั่นอ่ะ อันตรายด้วย
หามีความรุนแรง
ได้รับบาดเจ็บนิดนึงฮะ ลวดมันแทง ยิ่งอากาศร้อนด้วย ตอนนี้เราต้องรีบเร่งไปอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลนะเพื่อทำการรักษาให้รวดเร็วที่สุดนะ พอดี โดนลวดที่มีความแหลมคมนะแทงนิดหน่อย ท่านนายกจะไปด้วยฮะ ป๋าจะเป็นคนดูแลประสานงานทั้งหมดเลยใช่ไหมในสายงานนี้ คือรับงานต่อจากนาย
ใช่คุม รับงานต่อจากนายแล้วก็
เราวิ่งบนสันเขื่อนนะครับก็จะมาเทหินบริเวณเนี่ยปากทางเนี่ย ปากทางแต่ว่าผนังที่เราซ่อมแซมนี่ฮะ ก็จะมีเหล่ารถขุดนะฮะรถแมคโครนะฮะ ลงของSANY มาช่วยกัน ตัวนี้งานเร่งฮะ ไปครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอลาที่ตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะสวัสดีครับ